ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ห้วงบุญห้วงกุศลห้าประการนี้ เป็นเหตุนำสุขมาให้ เกื้อกูลแก่สวรรค์ มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไป ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ห้าประการเป็นไฉน คือ ภิกษุ บริโภคจีวรของผู้ใด เข้าเจโตสมาธิ อันหาประมาณมิได้อยู่ ห้วงบุญห้วงกุศลของผู้นั้น หาประมาณมิได้ เป็นเหตุนำสุขมาให้ เกื้อกูลแก่สวรรค์ มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไป ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ภิกษุ บริโภคบิณฑบาตของผู้ใด ภิกษุ บริโภควิหารของผู้ใด ภิกษุ บริโภคเตียงตั่งของผู้ใด ภิกษุ บริโภคคิลานะปัจจัยเภสัชของผู้ใด เข้าเจโตสมาธิ อันหาประมาณมิได้อยู่ ห้วงบุญห้วงกุศลของผู้นั้นหาประมาณมิได้ เป็นเหตุนำสุขมาให้เกื้อกูลแก่สวรรค์ มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไป ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ห้วงบุญห้วงกุศลห้าประการนี้แล เป็นเหตุนำสุขมาให้ เกื้อกูลแก่สวรรค์ มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไป ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ก็การที่จะถือเอาประมาณแห่งบุญของอริยสาวกผู้ประกอบด้วยห้วงบุญห้วงกุศลห้าประการนี้ว่า ห้วงบุญห้วงกุศลมีประมาณเท่านี้ เป็นเหตุนำสุขมาให้ เกื้อกูลแก่สวรรค์ มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไป ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ดังนี้ พึงทำไม่ได้โดยง่าย โดยที่แท้ย่อมถึงการนับว่ากองบุญใหญ่ นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ เปรียบเหมือนการถือเอาประมาณนามในมหาสมุทรว่า นามนี้มีประมาณอาลหกะเท่านี้ มีร้อยอาลหกะเท่านี้ มีพันอาลหกะเท่านี้ หรือมีแสนอาลหกะเท่านี้ ไม่ใช่ทำได้โดยง่าย ย่อมถึงการนับว่าเป็นห้วงน้ำใหญ่ นับไม่ได้ประมาณไม่ได้ ฉันนั้น แม่น้ำเป็นที่อยู่แห่งฝูงปลา ส่วนมากย่อมหลั่งไหลไปสู่สาครห้วงทะเลหลวง อันจะประมาณไม่ได้ มีสิ่งที่น่ากลัวมาก เป็นที่อยู่แห่งรัตนะหลายชนิด ฉันใด ห้วงบุญย่อมหลั่งไหลเข้าสู่นรชน ผู้เป็นบัณฑิต ให้ข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ที่นอน ที่นั่ง เครื่องปูลาด เหมือนห้วงน้ำหลั่งไหลเข้าไปสู่สาคร ฉะนั้น